เอาล่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นมาลง Assassin Content กัน แล้ว tier ที่ผมจะลงก็น่าจะเป็น tier แปด เพราะว่านี่ก็น่าจะสูงที่สุดแล้ว อันอื่นผมลงไปหมดแล้ว tier สิบ แนะนำให้ลงกับเพื่อนมากกว่า ถ้าลงคนเดียวมันอาจจะลำบากสำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่ลงประมาณ tier แปด tier เก้า ก็น่าจะโอเคเหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดทีมกันก่อนดีกว่า ทีมที่ผมเซตไว้ก็อ่ะเอาตามนี้ไปได้เลยเนาะ ตัวแรกเป็นตัวตังนะอ่ะเดี๋ยวเราจัดใหม่จัดใหม่โอเคอ่ะตัวแรกสปีดวากอนอ่ะเอางี้ดีกว่า ตัวแรกเป็นสปีดวากอนเนาะโอเคตัวเงิน ตัวที่สองเอาเป็นบูมาก็ได้ บูมาเผื่อไว้โอเค มันไอ้นี่ได้อยู่ผมว่านะบูมาเสร็จแล้วก็อ่ะต่อไปเป็นตัว buff อ่ะเอาตัว buff อ่ะเป็นเออร์วินเพราะมันเป็นด่านกายภาพเนาะถ้าเป็นด่านเวทก็เอาเวทไป ส่วนอีกสามตัวเราเอาเป็นตัวละครที่ buff ด่านไปเลยก็ได้เนาะอย่างตัวแรกนางงูโมะอ่าเอาเอาไปได้เหมือนกัน ตัวนี้ damage ดีมากถ้ามีก็เอาเอาไปได้หรือถ้าไม่มีก็เอาเป็นน้องเลื่อยเอาใครก็ได้ไป buff ด่านเนาะแต่ผมจะเอาเขาไป buff ด่านแต่ผมจะไม่เล่นนะ ตัวต่อไปก็สกามโตเลย อือตัวนี้ดีแล้วก็ตัวต่อไปก็ตัวตีแอร์แนะนำให้เป็นกาคุ ประมาณนี้อ่ะจบแล้ว no slow นะ มีเงินสองตัวตัว buff หนึ่งตัวแล้วก็อยากให้ damage เป็นตัวของไอเนี่ยอยากให้ damage เป็นตัวของนางนางุโมะมากกว่าเนาะแต่ถ้ามีสกามโตก็ใช้สกามโตก็ได้ ถ้าไม่มีนางุโมะแล้วก็ตัว buff เงินจะเอาเป็นน้องเลื่อยอาจจะเอาเป็นไหนวะอาจจะเอาเป็นน้องเลื่อยหรือเอาเป็น อ่าอะไรดีไอหมอนี่ไปอีกตัวก็ได้อาจจะเอาเป็นกาคุไปอีกตัวก็ได้แค่เอาไป buff ด่านเนาะประมาณนี้แนะนำให้มีตัวที่ evo แล้วสองตัวแล้วก็ตัวที่ evo หรือไม่ evo ก็ได้อีกหนึ่งตัวประมาณนี้แต่กาคุอย่าให้ evo เพราะว่าเวลาที่เราไปอัพเขาตีแอร์มันจะได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะมากนัก damage เขาก็แรงแล้วเนาะโอเคทีมก็ประมาณนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า tier แปดโซโล่ปะงั้นไว้เจอกันในเกมแล้วกัน let's go
A few minutes later.
จริงๆด่านนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับน้องเลื่อยมากเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรเราเล่นสกามโตแล้วกันเพราะมัน drop ง่ายดีถ้ามีน้องเลื่อยก็เอาน้องเลื่อยมาเล่นได้นะ tier แปดมันง่ายอยู่แค่ทำเวลสูงๆก็น่าจะพอละไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ golden หรือเปล่านะที่มันสามารถทำให้ผมแบบสามารถอัพตัวละครแบบ wave ละขั้นได้เลยอะทุกสามตัวไม่รู้ว่าเป็นเพราะ golden หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่เคยลองสปีดวากอนธรรมดาก็ลองลองกันดูแล้วกันเนาะบอสเลือดอืมแค่แสนห้าเหรอ น้อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นสกามโตไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นนางุโมะเราก็ชิลแน่นอนเพราะนางุโมะผมมันตีล้อมวงตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะอัพเป็นเงินให้เต็มก่อนแล้วกันตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ปะเนี่ยมันก็ยังช้าอยู่งั้นเราไม่รีบแล้วกันให้เอาสกามโตมาวางไว้ต้นเกมเลยก็ได้เนาะเพราะยิ่งเขาตี damage เขายิ่งเพิ่มฮะ อ่ะยิ่งเขาตี damage ยิ่งเพิ่มเอามาวางไว้ก่อนได้เลยกาคุเราไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เพราะเราเอามาแค่ตีแอร์ ไม่มีใช่ปะยังไม่มีตัวแอร์โผล่มาตอนนี้ก็ยังชิลประมาณช่วง wave เจ็ดนะ wave เจ็ดเดี๋ยวผมจะเริ่ม buff เลยมันได้มาก็อันนี้คือเป็นสูตรนับของผมเองนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานับกันยังไงเนาะถ้าผมได้มันลดระยะเวลาการโจมตีมาสี่ไม่ต้องบอกว่าเพิ่มเนาะถ้ามันเพิ่มระยะเวลาการโจมตีมาสี่ผมก็จะนับเป็นสี่เลยถ้ามันได้มาเจ็ดผมก็นับเจ็ดเลยประมาณนี้ ไม่ผมไม่รู้นะว่าว่าคนอื่นนับไงแต่ผมนับงี้แต่มันก็วนได้นะนับนับแบบผมก็วนได้เหมือนกันที่เหลือก็อัพสกาโมโต้เลย สกาโมโต้ผมได้เป็น buff ของอะไรอ่ะ อ่า sniper เนาะก็เลยตีไกลกว่าปกตินิดนึงแถมได้ระยะการโจมตีเป็น S ด้วย damage เป็น S ลบไม่แย่ไม่ใช่ S ลบต้องบอกว่า A ลบโอเค damage ได้ A ลบก็ไม่แย่เหมือนกัน damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยถ้าจะให้ดีผมจะให้เปิดเป็นตีตัวไอ้นี่ไปเลยนะเนี่ยตีตัวที่แข็งแกร่งไปเลยส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวที่โดนลูกหลงเอาอะไรงี้โอ้ยโดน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 เฉยเลยได้ไงวะ มันทำไมมันตีออกนอกระยะวะสกาโมโต้เราขี้โกงจังวะถ้ายังไม่เห็นตัวแอร์ผมจะยังไม่วางกาคุอันนี้อัพให้เขามีแบบอัพให้สกาโมโต้ตีตัวข้างหน้าได้ด้วยเนาะ มันจะได้ไม่มีตัวหลุดไปข้างหน้าด้วยส่วนกาคุถ้าไม่มีตัวแอร์ก็ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องวางก็ได้ อันนี้เราเอามาแค่กันแอร์เฉยถ้ามันไม่มีก็ นั่นแหละคงไม่ไม่จำเป็นต้องใช้โอเคโอเคเงินถึงสามหมื่นละอ่ะอัพคันนี้ไปอัพสกาโมโต้เราตีล้อมวงได้ไหม ไม่ได้พอดีเป๊ะเลยนี่หว่าเอ้ยสกาโมโต้เล่นได้เนี่ยแต่ต้องมีเนี่ย ต้องมี sniper นะถึงจะสามารถแบบเล่นแบบนี้ได้ผมคิดว่านะอ่าและในที่สุดก็มีตัวแอร์โผล่มาแล้วทำไมตัวแอร์มันหน้าตาแปลกๆวะเนี่ยตัวแอร์ของเพโลน่านี่หว่า ไม่รู้ว่าโผล่มาไงเหมือนกันอ่ะแต่เราวางกาคุหน่อยแล้วกันเนาะกาคุผมอยากให้วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ตีโอเคเล็งแอร์ไปให้ถึงขั้น game over เมื่อกี้ก็พอก็เขาก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งแหละแต่น่าเสียดายที่เขาไม่โดน buff อ่ะ อันนี้คือถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็แนะนำว่าให้วางใส่ buff หรือไม่ก็ย้าย buff มาไว้สักตรงนี้ก็ได้มันก็ถึงเหมือนกันเนาะอันนี้น่าจะเป็นความผิดผมเองที่ผมไปวาง buff ไว้ตรงนั้นอะไม่รู้ว่า buff ให้ใครตรงเนี้ยหรือไม่ก็วางแบบนี้ไปเลยก็ได้นะวางแบบไม่ไม่ต้องอัพอะไรกันเลยเลยก็ได้เนาะแบบวางไปให้แบบเล็งแอร์วางไว้แบบแบบประมาณเนี้ยอ่ะตีแอร์หนึ่งอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตีแอร์อีกหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะปรับเป็นตีแอร์อ่ะโอเคตรงนี้ก็ตีแอร์ตอนที่เขา อีโวเขาจะสามารถวางได้สูงสุดสี่ตัวเนาะแต่ถ้ายังไม่ อีโวเขาจะวางได้แค่สามตัว อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตะกะไหนอะผมมองว่าคอนเทนต์อัปเดตรอบนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยเนาะไม่ได้ยากเลยที่แรกผมเห็นเลือดบอสแม่งโผล่มาแต่ต้นเกมอะนึกว่าจะยากแต่ว่ามันไม่ได้ยากเลยเพราะว่าถ้าหลอดถ้าหลอดไอ้เมื่อกี้ไอ้หลอดรูปบอสอะถ้ามันยังไม่เต็มมันก็จะไม่วิ่งเข้าบ้านหรอกใช่ไหมมันก็จะวิ่งวนไปอะแล้วก็มีโอกาสตีบอสแล้วก็ตีมอนธรรมดาไปได้แบบชิวๆเลยโอ้โห ปังโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะ สำหรับการลงอะไรอะ Assassin Content tier เก้าหรือ tier แปดแล้ว tier เก้าแล้วมั้งเนาะ Assassin Content tier เก้าโซโล่ก็ประมาณนี้แหละโอเคได้มาสี่สิบสองเหรียญมีโอกาส drop ลูกเต๋าด้วยนะแต่มันอาจจะน้อยเนาะแนะนำให้ทำ buff ตรงนี้มาเต็มหนึ่งร้อยเนาะขอทวนอีกครั้งตัวที่เราเอามาจะมีเงินสองตัวตัว buff หนึ่งตัวแล้วก็จะมีตัวที่เอามา buff อ่า buff ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย buff เหรียญตรงเนี้ยสามตัวเนาะแล้วก็เป็น damage ด้วยแนะนำให้เป็นสกามโมโต้เลยตัวแรกสกามโมโต้ตัวแรกเลยจะได้เอามาเล่นได้เนาะ damage เขาค่อนข้างจะแรงเพราะว่าถ้าเป็นนางงูโมะมันจะหายากเกินสำหรับมือใหม่เนาะส่วนตัว buff อื่นก็เอาเป็นกาคุมาก็ได้กาคุอยากให้มีจะได้เอามาตีแอร์กันด้วยอีกตัวหนึ่งก็จะเอามาเป็นน้องเลือดแทนนางงูโมะก็ได้เนาะแต่แนะนำให้ อีโว มากกว่าสองตัวเนาะอยากให้ อีโว สองตัวขึ้นไปประมาณนี้น่าจะดีโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะลง คลิป ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมอ่ะโชคดีทุกคน Goodbye.